สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนบ้านดอกไม้อุตรดิตถ์นะคะ วันนี้จะพามาชมทั้งคุณนายตื่นสายแล้วก็คุณนายแหวนเพชร วันนี้บานดอกสะพรั่งเลยนะคะ อากาศครึ้มๆ วันนี้ได้ชมดอกทั้งวันแน่นอนนะคะ แปลงนี้กำลังสวยสะพรั่งนะคะ พร้อมตัดแล้วนะคะ สวยมากๆ พาไปชมแหวนเพชรก่อนนะคะ แหวนเพชรที่สวนมี 29 สี นะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย ทูโทนก็มีนะคะ สีนี้ก็สวย ตอนเราตัดส่งให้ลูกค้านะคะ เราก็จะมัดแยกสีไปให้นะคะ เพื่อที่จะสะดวกนะคะ ในการที่จะนำไปขยายพันธุ์ต่อ สีส้มอ่อนนี่ก็สวย นี่เป็นไม้เมล็ดจากสวนนะคะ เกสรเขาจะออกแดงนะคะ แล้วก็กลีบดอกเขาจะเป็นสีออกชมพูบานเย็น นะคะ ก็สวยดี ใครที่ชอบสะสมนะคะ ก็รับไปเลย 29 สีนะคะ อันนี้สีใหม่นะคะ Royal Magenta นะคะ สีนี้เดินทางมาจากอินเดียนะคะ มีเพื่อนนำเข้ามา สีสวยนะคะ เกสรใหญ่ฟูมาก อันนี้หญ้า พาชมแบบเร็วๆ ที่ตายก็มีนะเนี่ยน้ำขังนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆที่เอาไปปลูกดูเรื่องน้ำนิดนึงนะคะ ดินก็ปรุงให้เขาระบายน้ำดีๆ ไม่ให้น้ำขัง สีขาวสเปียร์มินต์นะคะ โคนเขาออกเขียวๆ เหลืองขมิ้นนะคะ นี่ก็มาจากอินเดียเนาะ เกสรจะใหญ่ๆฟูๆ สีแดงกลีบบานเย็นสะท้อนแสงสวยมาก นี่ทูโทนสีนี้ก็สวย พาไปดูไวมาก สีแดง สีนี้ก็สวย เกสรเป็นทูโทนนะคะ นี่สีนี้ก็สวยมาก เราไปชมใกล้ๆ สีชมพูอ่อน อุ๊ย มีเหลืองคัสตาร์ดปนอยู่ สีนี้ก็สวย นะคะ เหลืองกล้วยหอม อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยโตเลย เหลืองทองคำ ก็สีบานเย็น นะคะ แล้วก็สีส้ม เหลืองคัสตาร์ด สุดท้ายก็เป็นทูโทนชมพูอ่อนๆแบบนี้นะคะ สวยมาก กำลังสวยเลยที่สวน ใครที่สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ เราตัดเป็นกิโลนะคะ กิโลละ 100 บาทนะคะ มัดแยกสีให้ชัดเจนนะคะ 1 กิโล 20 สีนะคะ ถ้าต้องการครบ 29 สีนะคะ ก็ สั่ง 2 กิโลนะคะ 250 บาทเอง ราคาพิเศษนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มมัดแยกสีให้ด้วยนะคะ จะได้เอาไปปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อง่ายๆ นี่สวยๆนี้เลย ใครที่สนใจก็ทักเพจเข้ามาได้นะคะ หรือว่าโทร 0815331091 นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับคุณนายแหวนเพชร 29 สีค่ะ สวัสดีค่ะ